ขอให้ออกมามอบตัวซะดีๆ เพราะตอนนี้หมอและพยาบาลได้ล้อมไว้หมดแล้ว เบรกเลยครับ เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว
หัวลูกเหรอ
หัวเล็กสีดวง
ผมเกิดมาท่ามกลางเสียงหัวเราะ เพราะอะไรเลยเหรอครับ ก็เพราะบ้านผมมีอาชีพตลก เป็นตลกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนมาถึงผมทายาทอันดับหนึ่งของคณะตลกพาเพลิน ขอโทษนะครับ มาช้าไปหน่อยพอดีเพิ่งกลับมาจากบางร้าน
แล้วมันอยู่ตรงไหนบางร้านของมึงเนี่ย
ก็อยู่เลยบางแสนไปอีกนิดนึง
อ่ะ ขอเชิญทุกท่านไว้อะไรให้กับมุกลูกชายผมหน่อยครับ สิบเอ็ดภาษาอังกฤษว่าไง
One one
สิบสอง
One two
สิบสาม
One three เฮ้ย
ตันตันไปไม่ถวดไปไม่ถวดแล้ว
สิบสาม
วันสงกรานต์
แล้วเสียบผ้าล่ะ
วันกระเทย
กระเทยยังไงล่ะลูก
ก็สิบห้าไงล่ะคะ
เก่งมากลูก
พ่อเขาจะได้ออกทีวีใช่ป่ะ เดี๋ยวต้องช่วยคิดให้มุกหนึ่งเอาเปล่า ไม่เคยมีใครขำมุกที่ผมคิดเลย จนกระทั่ง
ไปทำอะไรมาเนี่ยสิวถึงได้แต่งขนาดนี้
สงสัยดูหนังโป๊มั้งคะคุณหมอ
ไอมอน เฮ้ย
พวกน้องนี่ตลกดีนะ
นี่ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม หมอก็ชมว่าผมตลก
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอย่านอนดึกอย่าสิวขึ้น
เฮ้ยมึงเคลี้ยงยาสิวกูทำไมวะ
มึงอยากหายหรือมึงอยากไปหาเขาล่ะ ถ้าเขาถามมึงว่า มึงทายาหรือเปล่า มึงก็ต้องตอบว่า
ทาครับ
ซึ่งเขาต้องถามต่อแน่ๆว่า
แล้วทำไมสิวถึงไม่ยุบสักทีล่ะ
มึงก็ต้องตอบไปว่า
สงสัย ผมกำลังจะเป็นหนุ่มแล้วมั้งครับคุณหมอ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสองย่างสิบสามนะครับ
โหนี่เรา ห่างกันตั้งรอบนึงเลยนะเนี่ย
พวกเรามีความเป็นคาสโนวาอยู่ตัวแล้วปลุกมันขึ้นมา
มึงจะแต่งหล่อไปทำไม ผู้หญิงอ่ะเขาชอบผู้ชายตลก
เอาเป็ดมาทำอะไรเนี่ย
นี่เตี่ยผมกลับชาติมาเกิด ใช่ไหมครับ วันนี้ผมต้องไปกินข้าวกับหมอน้ำแข็ง ขอกลับบ้านดึกได้ไหมครับ
สงสัยเตี่ยปวดขี้มั้ง
มึงก็เหมือนกันอะไปไหนมาไหนอย่าบอกแล้วว่าเป็นลูกกู อายเขา
ต๊อกมันคนไม่ตลก เล่นยังไงมันก็ไม่ขำ พยายามยังไงมันก็ฝืด
ชอบว่าไอ้ต๊อกมันเล่นมุกฝืดอ่ะ
ก็เด็กมันฝืดอะจะไปบอกว่ามันตลกเหรอ
แต่มันเจ็บ
พี่เข้าใจ
ถึงพี่ไม่รักผมก็ไม่เป็นไร ผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้มุก
Star, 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 ooh, baby, star, star, star. Oh.